ส่วนตัวด้วยนะ อ่าครับผมครับ สวัสดีครับ ผมกันแมนเกม Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Radiation Island ใน part ที่สี่แล้วนะครับผม อ่า ก็อย่างที่ผมบอกนะผมใน part นี้เดี๋ยวผมจะพาไปสร้างบ้านกันดีกว่า อ่า ก็ก่อนหน้านี้นะครับผมที่ผมบอกว่าเออผมอยากจะมีบ้านที่อยู่ริมทะเลสักหลังหนึ่งแล้วก็อยู่บนยอดเขาสักหลังหนึ่ง ขอให้มันอยู่บนพื้นที่ที่สูงที่สุดในแผนที่อะฮะ อ่า นี่นะครับผม บ้านหลังนี้ก็คือบ้านริมทะเลของผมนั่นเอง ที่ผมได้สร้างเอาไว้แล้วนะ ก็คือเหมือนกับว่าอ่าหลังนี้ผมทดลองดีกว่า เป็นการทดลอง เรียกได้ว่าเป็นบ้านโครงการตัวอย่างเลยดีกว่าครับผมสำหรับหลังนี้นะ อ่า บริเวณนี้เป็นอ่าบริเวณที่ผมชอบมากๆเลยนะ นี่เป็นนอกชานที่ยื่นไปกลางทะเลนะฮะ ตอนเช้าๆแล้วก็ตื่นมา มาดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้นะฮะ ซึ่งเป็นวิวที่สวยงามมาก อ่า ส่วนด้านบนนะครับผม อ่า ลานตรงนี้ก็จะเป็นลานอเนกประสงค์นะฮะ เอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆนะ เช่น อาจจะมาเผาเหล็กเผานู่นเผานี่ อ่า บริเวณห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนของผมนะครับผม แต่ว่าผมยังไม่ได้วางเตียงนะฮะ อ่า ก็ก่อนหน้านี้ผมทำเตียงแล้วล่ะ แล้วก็เอามาวางไว้ เพราะตกกลางคืนสิครับผม มันมีซอมบี้มาบุกบ้านเราอะ คือผม เฮ้ย ชิบหายแล้ว นี่มัน นี่มันไม่ใช่ The Forest นะ อะไรที่ตอนกลางคืนแล้วจะมีผู้คนป่า มีซอมบี้มาบุกบ้านอะไรประมาณเนี้ย เออ อ่า เดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันดีกว่าครับผม ก็ก่อนหน้านี้นะครับผม ผมได้เข้ามาเล่นนะ แล้วก็ อ่า เข้ามาสำรวจพื้นที่นะครับผม ผมก็เดินเลียบชายฝั่งไปนะครับผม มาเจอบ้านหลังนี้ แล้วก็เข้าไป checkpoint เรียบร้อยแล้ว นี่ครับผม ระหว่างที่เดิน ผมก็เดินไปล่าสมบัติไปด้วยนะ นี่มีเครื่องหมายถูก นี่คือเป็นจุดที่ผมได้ล่าสมบัติมาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า อันนี้ก็คือ อ่า จุด checkpoint ใหม่นะครับผม เราสามารถที่จะ warp มาที่นี่ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวใน part หน้านะครับผม เดี๋ยวเราจะไปบุก อ่า tower อีก tower นึงนะครับผม ซึ่งเป็น tower ที่สองนะ อ่า แล้วบ้านหลังนี้มันก็อยู่ใกล้ไง ผมก็เลยมา checkpoint ไว้ก่อน นี่ อันนี้ก็คือแผนที่นะฮะ อ่า นี่นี่ จุดนี้คือจุดที่เป็น tower ที่สองนะฮะ ที่มีสีแดงแวบๆเนี่ย อ่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมได้กลิ่นซอมบี้ว่ะ อ่า ส่วนเจ้าเครื่องนี้นะครับผม เป็นเครื่องที่ดีมากเลยนะ เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนสินค้าได้ตรงนี้นะฮะ โดยใช้เจ้าคริสตัลเนี่ยนะครับผม เป็น อ่า สิ่งที่แลกเปลี่ยนนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีคริสตัลนะครับผม คือมันอยู่อีกบ้านหลังนึง เราไม่ได้เอามาว่างั้นเถอะ ไป อ่าส่วนข้างหน้านี่นะครับผมเดี๋ยวผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหมือนซอมบี้จะมาว่ะเดี๋ยวผมขอจัดการซอมบี้กันนะครับผม อ่าและนี่ก็คือปืนแจ็คสไปโร่นะครับผมที่ผมเก็บมาได้จาก part ที่แล้วนะฮะ อ่าโอ้ยไอ้ห่าเอ้ยตกเลือดอีกแล้ว ยิงได้ทีละนัดนะครับผมยิงไปแล้วก็บรรจุกระสุนไปนะแต่ว่ามันก็ยิงดีเหมือนกันนะโอเค ถึงจะไม่ค่อยแรงมากนะฮะ อ่า ค่อยๆยิงไปฮะ เพราะว่าลูกมันคราฟได้ง่ายมากเลยเจ้าปืนนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันอยู่เฉยๆสิ คือเจ้าปืนนี้ลูกมันอาคราฟได้จากอาก้อนหินนะครับผมแล้วเอามาเป็นเอามาคราฟเป็นลูกกลมๆครับผม สามารถใช้มาเป็นลูกปืนได้นะฮะ โอเครู้สึกว่าช่องเก็บของเราจะเต็มอีกแล้วนะอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะ อ่านี่คือเจ้าคริสตัลนะครับผมสามารถเก็บได้จากอ่าพวกซอมบี้นะ เดี๋ยวผมขอรักษาอาการบาดเจ็บก่อนโอเคเรียบร้อย อ่า อ่าเห็น เห็นบริเวณแท่งหินพวกนี้ไหมฮะมันเป็นเหมือนกับแท่งหินพิธีกรรมอะไรบางอย่างแล้วก็ตรงกลางมันจะมีคล้ายๆกับพลังงานอะไรบางอย่างใช่ไหมณจุดจุดนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเข้าไปได้แล้วมันก็จะไปวาร์ปวาร์ปไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามันจะวาร์ปไปไหน แป๊บ อ่ามันจะมาที่นี่นะครับผมอ่าตรงนี้มีเครื่องร่อนด้วยนะคือมันจะเป็นจุดที่สูงสุด อยู่สูงที่สุดในแผนที่เลยนะครับผมอ่าซึ่งนี่แหละครับผมจุดนี้แหละที่เราจะพากันมาสร้างบ้านนะครับผมแต่ว่าอากาศมันหนาวมากอ่ะไม่รู้จะรอดหรือเปล่าผม อ่าเดี๋ยวก่อนนะนี่ผมมีกล้องส่องทางไกลแล้วนะ เห็นตรงนู้นไหมฮะ นั่นคือบริเวณบ้านของเรานะครับผมบ้านหลังแรกของเรานะ และนั่นก็ อ่าเดี๋ยวก่อนนะอ่าบ้านตรงนี้ก็คือ ไอ้บ้านริมทะเลของเรานั่นเองที่เราสร้างเอาไว้นะ ส่วนจุด จุดนี้นะครับผม โหตรงนี้มีเรือรบด้วยว่ะ ผมยังไม่ได้ไปสำรวจเลยนะ อันนี้ไงจุดนี้เป็นแท่งหินใช่ไหมอ่านี่คือจุดที่เราวาร์ปมานั่นเอง วาร์ปขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วครับผมเห็นปะจุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดเลยนะ ซึ่งอยู่ตำแหน่งนี้ของแผนที่นะฮะ เป็นตำแหน่งที่ อยู่บนยอดเขาอ่า เยี่ยมไปเลยเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันที่นี่แหละครับผมแล้วผมก็ได้อ่าฟาร์มของเตรียมอุปกรณ์เตรียมทรัพยากรต่างๆมา ครบครันเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่า อ่าอันนี้ก็คือพวกพื้นบ้านพวกอ่าฝาบ้านที่เหลือจากการสร้างบ้านริมทะเลของเรานะฮะ เราสามารถ เอามาสร้างที่นี่ได้อีกนะฮะโอเค เริ่มกันเลย อ่าเดี๋ยวผมจะวางพื้นบ้านก่อนนะครับผม คือส่วนนี้จะเป็นส่วนของคล้ายๆกับเป็นส่วนของเขาเรียกอะไรเป็นพื้นบ้านนะครับผมเป็นชั้นล่าง จะเรียกว่าชั้นล่างไหมอ่ะเขาเรียกว่าเป็นฐานรากดีกว่านะเออ เดี๋ยวก่อนนะ หิวอีกแล้วอ่ะดูเด้ คือบนนี้มันหนาวมากนะครับผม เนี่ยดูเด้ คือถ้าเรายิ่งหนาวมันก็จะยิ่งหิวเร็วมากๆเลยนะบนเนี้ย เอ๊ะคิดผิดคิดถูกเนี่ยถึงมาสร้างบ้านอยู่บนนี้เนี่ยฮะ ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าเรามาทำตามความฝันของเราแล้วกันนะ ก่อนอื่นก็ต้องวางไอ้นี่ฮะ เจ้าพื้นบ้านนี่ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะวางไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมก็วางพื้นบ้านไปได้ส่วนหนึ่งแล้วนะ เออ เนี่ย แต่ส่วนสีแดงนี่มันผมวางไม่ได้ว่ะ อันนี้เราจะเริ่มวางชั้นสองนะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าเราย้ายจากฝั่งนี้มา มาสร้างอีกฝั่งหนึ่งดีไหมเนี่ย ผมว่านะ อุ้ยหนาวหนาวหนาว คือเนี่ยยิ่งหนาวยิ่งหิวนะครับผม คือเราต้องทำตัวให้อบอุ่นเข้าไว้นะ ไม่งั้นเราจะ เอ่อ หนาว หนาวไม่พอหิวอีกต่างหากนะครับผม เอ่อ เดี๋ยวผม ผมว่าเดี๋ยวผมจะคราฟกองไฟเพิ่มว่ะ ไม่งั้นเราหนาวตายแน่ครับผม เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ไหนว่า เอ่อ อ่า นี่ โอเค คราฟเพิ่มเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อน เอามานี่ อ่ะ กองไฟอย่าให้ดับนะครับผม ดับเมื่อไหร่นี่ ไม่รอดครับผม บนเนี้ย หนาวมาก อ่า เดี๋ยวก่อนนะ อ่า แล้วครับ พื้นเพิ่มนะครับผม คืออันดับแรกเราต้องทำพื้นให้เสร็จก่อนนะ อ๋อ โอเค ค่อยๆวางทีละอันนะฮะ ปุ๊บ อ่า โอเค อ้าว หิวอีกแล้วเห็นไหม ดูเด้ โอ้ มันหนาวมากอ่ะ โอ้ย ตาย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  อย่าไปยืนใกล้กองไฟก่อนครับผม น่าเห็นไอ้ไฟด้านล่างไหมฮะ อันนั้นคือปรากฏการณ์ที่มันชอบเกิดขึ้นในตอนกลางคืนที่ผมว่านะ คือเป็นดวงไฟประหลาดนะครับผม แต่มันอยู่ด้านล่างว่ะ โอเค ปล่อยมัน โอ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ ทั้งหนาว หิวด้วย ตายแน่เลยว่ะ โอ้ย ตรงนี้ก็วางไม่ได้ วางไม่ได้ครับผม ต้องวางฝั่งนี้ว่ะ อ่า เดี๋ยวผมต้องรื้อ รื้อฝั่งนู้นออกครับผม อ่า แล้วก็มาทำฝั่งนี้ดีกว่า เพราะว่าตรงนั้นมันไม่สามารถที่จะวางพื้นต่อไปได้แล้วนะ โอเค กินก่อน กินก่อน กินแบบรัวๆ อ่า เดี๋ยวผมจะรื้อพื้นฝั่งนี้ออกก่อนนะครับผม ก็วิธีการรื้อก็เนี่ยฮะ ให้เราชกไปตามบ้านเราเนี่ยนะฮะ จนกว่ามันจะพังนะครับผม อ่า ชกไปเรื่อยๆนะ ส่วนไอ้พื้นด้านบนเนี่ยมันชกยากนิดนึงนะครับผม ค่อยๆชกไป อ่า หายไปละ โอเค แล้วก็มาชกพื้นต่อนะ อ่า เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ผมจะวางกองไฟไว้ตรงกลางบ้านเลยนะครับผม อ่า มันจะได้ให้ความอบอุ่นกับเรานะ เพราะว่ารู้สึกว่า วางไว้ข้างนอกไม่ไหวครับผม หนาวเกินอ่ะ จะตายเอา อ่า เดี๋ยวเราก็ไปชกพื้นออกนะ เอาชกผิดชกผิดนี่ต้องชกตรงนี้ อ่ะ อ่า ชกทิ้งนะครับผม ตรงนี้ด้วย อ่า วางกองไฟไว้กลางบ้านนี่ช่วยได้จริงๆนะครับผม เพราะว่ามัน มันทำให้เราอบอุ่นตลอดเวลาไง เพราะว่าเวลาเราต่อบ้านเราก็ต่ออยู่ในบ้านใช่ไหมอ่า เอ้า กระเป๋าเต็มอีกแล้วครับผม อ่า ไหนดูซิ กินก่อนนะครับผม อ่า ตอนนี้ความหนาวก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ส่วนในเวลาตอนกลางวันเนี่ย บนยอดเขาตรงนี้นะครับผม มันจะไม่หนาวนะ มันจะหนาวช่วงเย็นๆ ช่วงเช้า ช่วงกลางคืนเนี่ยครับผมหนาวมากเลย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้วางไม่ได้วะ เอ๊ะ เดี๋ยว รู้สึกว่าต้องขยับขยายมาฝั่งนี้ว่ะ นี่กูต้องทุบบ้านอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โคตรเปลืองไม้เลยอ่ะ คือ อ่า อ่า ตรงนี้ต่อได้นะครับผม ครบสี่บล็อกพอดีเลย ต้องทุบทิ้งครับผม เออ ก็เราไม่รู้นี่หว่าใช่ไหมว่า บล็อกไหนมันจะวางไม่ได้อ่ะ เออ ดูแต่ผมอุตส่าห์ขนทรัพยากรมาเยอะแยะเลยนะ กลับต้องสูญเสียไปกับ อ่า การคำนวณที่ผิดพลาดนะครับผม โอ้ย ดูไม้เหลือเจ็ดสิบหกอันเองอ่ะ มันจะหมดแล้วอ่ะ เออ ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวที่บ้านรู้สึกว่ามันจะมีไม้อยู่นะ เดี๋ยวกลับไปเอาที่บ้านก็ได้ ตรงนี้ก็ทุบทิ้งไป เยี่ยม อ่า ทุบ แหม ทุบแล้วมันก็ยัง ยังสามารถเก็บมาใช้ได้ต่อนะฮะ โอเค อ่า เดี๋ยว <laughs> มายืนข้างกองไฟก่อนครับผมไม่ไหว หนาว อ่า ให้ความหนาวมันลดก่อนนะ อ่า แล้วเราก็ต่อบ้าน ชั้นสองขึ้นไปนะฮะ ปุ๊บ ไหนมีอีกไหม อ่า เอ๊ะ เหมือนกับ มัน เอ๊ะ นี่เรา เราคราฟ คราฟอะไรผิดหรือเปล่าวะเนี่ย เนี่ย พวกนี้มัน มัน มันคราฟผิดนะฮะ เดี๋ยวโยนทิ้งก่อน โอเค เดี๋ยวกันนะ อ่า ต่อขึ้นไปเลยครับผมชั้นสอง ผมจะทำบ้านแค่สองชั้นพอนะ อ่า เดี๋ยวกันนะ ตรงนี้เป็นกระไดทางขึ้นใช่ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้นี่มันเป็นกระได กระไดแบบเหล็กนี่หว่า อุ้ย ไม่เอา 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 ผมต้องการที่เป็นกระไดไม้นะฮะ เดี๋ยวบ้านเรามันจะเป็นกระดำกระด่างนะ คือ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นไม้ส่วนหนึ่ง เป็นเหล็กส่วนหนึ่ง เออ มันจะไม่สวย อ่า โอเค ส่วนนี้ก็วางไป อ่า ตอนนี้บ้านเราก็ เขาเรียกว่าอะไรได้พื้นบ้านแล้วนะ แล้วก็พื้นบ้านชั้นสองนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการอ่าฝาบ้านนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมขอกินก่อนแล้วกัน โอ้โห ตาย นี่ถ้าไม่ได้กองไฟช่วยนะครับผม ผมคงหนาวตายอยู่บนนี้แหละ อยู่ยากจริงฮะบนเนี้ย อ๋อ ข้างบนแล้วก็ปูเป็นผนังนะครับผม ส่วนชั้นล่างผมว่าจะทำเป็นแบบอ่าพื้นที่ที่เปิดโล่งนะ คล้ายๆกับบ้าน อ่า คล้ายๆกับเป็นอ่าบ้านแถวต่างจังหวัดอะอะไรประมาณนั่นแหละ เป็นบ้านยกสูง อ่า ข้างใต้ใต้บ้านแล้วก็ใช้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นไปอ๋อ อุ๊ย แต่ตรงนี้มันไม่สวยว่ะ มันมีควัน ควันขึ้นมาชั้นบนนะฮะ เออ เราจะเอากองไฟมาวางไว้ชั้นบนก็ไม่ได้นะฮะ คือวางได้แต่ว่ามัน มันจะไม่สวยหนักครับผม เพราะไฟมันจะ ลุกทะลุ เขาเรียกลุก ไฟมันลุกทะลุ พื้นบ้านลงมาชั้นล่างอ่ะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ ฝาบ้านกันดีกว่านะ ส่วนนี้เป็นส่วนของประตูนะครับผม ไหน อ่า เราจะฝาบ้านแบบไหนดี เป็นฝาบ้านที่ อ่า เป็นแบบ เป็นไม้ผสมกับสังกะสีนะฮะ อ่า อย่างนี้ดีกว่า ผมว่าน่าจะสวยกว่านะ อ่า เห็นป่ะ มันมีลวดลายมันสวยกว่า ผมว่า มันจะมีแบบที่ต้องใช้ อ่า เขาเรียกฝาบ้านที่เป็นหินนะฮะ เป็นไม้ผสมหิน แต่ผมว่ามันไม่สวย มันเหมือนกับพวกบ้าน Silent Hill ฮะ <laughs> มันแบบเหมือน เหมือนบ้านผุๆอ่ะ มันไม่สวย เอาบ้านที่ผสมกับสังกะสีดีกว่า อ่า ตรงนี้เป็นบ้าน เอ้ย เป็นฝาบ้านที่มีหน้าต่าง ติดไปเลย อ่ะ เดี๋ยวก่อน ปึ๊บ เรียบร้อย ฝั่งนี้ด้วย อ่า ค่อยๆทำไปนะฮะ อ่า เอ๊ะ รู้สึกว่าไม้เราเหลือแค่สี่สิบแปดเองอะครับผม สงสัยไม้จะไม่พอว่ะ เราอาจจะต้องกลับบ้านไปอีกรอบครับผม เพื่อที่จะไปเอาไม้ที่บ้านนะ เพราะว่ารู้สึกว่าที่บ้านจะมีไม้อีกนะฮะ นี่ผมว่าผมเอามาเยอะแล้วนะเนี่ย คือตอนผมเอามานี่ก็เกือบ เกือบร้อยนะ อ่า อ่า เดี๋ยวกันนะ ตรงนี้ เป็นหน้าต่างนะฮะ โอเค ปึ๊บ ค่อยๆทำไปนะฮะ เกมนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งฮะ ไอ การคราฟการอะไรมันคราฟไม่ค่อยยากนะฮะ แล้วก็ใช้ทรัพยากรไม่เยอะมากนะฮะ เออ เช่นพวก อ่า ฝาบ้านพวกอะไรเนี่ย มันใช้ไม้แค่ไม่กี่ท่อนเองนะ อ่า ปึ๊บ อ่า เปล่า ใต้ถุนบ้านเราก็จะเป็นใต้ถุนโล่งๆแบบนี้นะ อ่า เหมือนบ้านแถวต่างจังหวัดนะฮะ นี่ถ้าผูกเปนอนได้ก็คงจะผูกแล้วล่ะ <laughs> เสียอยู่อย่างเดียวมันไม่มีไอ้นี่ว่ะไอ้เขาเรียกอะไรนะ รั้วครับผม เออผมจะมากั้นชั้นล่างนะ เดี๋ยวเดินไปเดินมาแม่งตกพรวดตกเขาลงไปหาเอ้ยตายหาเลย อ่า ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่าง เราสามารถมองไปไปข้างล่างได้ อ่า เดี๋ยวเราจะต้องต่ออะไรอีกนะเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวผมจะทำแบบบ้าน อ่า บ้านชายทะเลของเราดีกว่านะ ตรงนี้ก็จะกั้นกำแพงนะฮะ อ่า เดี๋ยวกันนะ ปึ๊บ เอ๊ะ เดี๋ยวกันนะ อ่า ต้องเป็นกำแพงที่มีประตูอันหนึ่งสิ แบบนี้ แล้วก็ประตูบานหนึ่ง เอาเป็นประตูเหล็กแล้วกันครับผม ปึ๊บ เห็นไหม พอ พอเราอยู่เป็นนะครับผม เห็นไหม เรา เราก็จะเริ่มแบบ แบบดำรงชีวิตอยู่บนนี้ได้แล้วนะ คือไม่หนาวครับผม ตอนแรกๆมาเนี่ย โอ้โห แม่งเกือบจะตายครับผม เดี๋ยวหิว เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวหิว เดี๋ยวหนาวอยู่อย่างเงี้ย พอเราอยู่เป็นก็อยู่ อยู่แบบสบายๆนะครับผม อ่า พอตกกลางคืนเราก็ก่อกองไฟแค่นั้นนะก็จบ โอเค เดี๋ยวทำหลังคาก่อนนะฮะ เอ้ย หลังคาทำได้แค่อันเดียวว่ะ ไม้ไม่พอครับผม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ใส่ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกลับไปเอา อ่า ไม้ที่บ้านนะ อ่า นี่ ตรงนี้เราก็ได้แล้วนะ พื้นที่ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่ ใช้ทำนู่นทำนี่ทำนั่น อ่า แล้วก็นี่ก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะฮะ จุดไฟก่อน เริ่มหนาวอีกแล้ว ผมลองสำรวจรอบๆดูดีกว่านะ เผื่อมันจะมีต้นไม้สักต้นสองต้นนะ คือใช้อีกไม่กี่ท่อนนะครับผม บ้านของเราก็จะเสร็จแล้วนะ เหลือแค่หลังคา อีกประมาณสิบท่อน ตอนนี้เหลือเหลือ เหลืออยู่สามท่อนเองอะครับผม เออ ไม่พอว่ะ อ่า นี่ผมก็ได้กลับมาที่บ้านนะฮะ อีกทีนึง แล้วก็ สร้างหลังคาไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> กลับมาฟาร์มไม้ครับผม ไม้ไม่พอจริง เดี๋ยวเราวาร์ปกลับดีกว่า อ่า ไหน ดูสิ คือเราต้องวาร์ปไป อ่า ที่จุด checkpoint ก่อนนะครับผม บ้านอีกหลังนึง โอเค มา <laughs> แล้วก็ข้ามประตูมิติไปฮะ ขึ้นไปบนยอดเขา อ่า เพราะนี่คือวิธีเดียวเท่านั้นนะครับผมที่ทำให้เรา อ่า ขึ้นไปบนยอดเขาได้อย่างรวดเร็วนะฮะ อ่า โอ้ยหนาวหนาวหนาว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จุดไฟก่อน จุดไฟก่อน อ่า เฮ้ย มีมะพร้าวตกบนนี้ได้ไงวะ งง <laughs> เออ เฮ้ย นี่มันบนยอดเขานะเว้ย นี่กองไฟเพียบเลยนะฮะ รับรองว่าอบอุ่น อบอุ่นอย่างแน่นอนครับผม มาละ อ่า หลังคามาแล้วครับผม อ่า ไหนดูสิ เรียบร้อยครับผม ชแวบ ในที่สุด บ้านบนดอยของเราก็เสร็จจนได้นะครับผม โอ้ บรรยากาศสวยงาม แหม ช่างน่าภาคภูมิใจนะครับผม กว่าจะสร้างได้นี่ หนาวแล้วหนาวอีก หิวแล้วหิวอีกนะครับผม คือผมสร้างบ้านหลังนี้นะ เปลืองอาหารชิบหายอ่ะ บอกเลย <laughs> เปลืองอาหารที่สะสมมานะครับผม ตั้งแต่ อ่า part แรกนะครับผมแบบ แทบจะหมดนะฮะ เพราะว่าบนนี้มันหนาวไง พอมันหนาวมันก็จะหิว หิวเขาเรียกหิวจัดใช่ไหม ยิ่งหนาวยิ่งหิวอ่ะ บนเนี้ย โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาใช้เครื่องร่อนกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะบิน บินกลับบ้านเดิมนะครับผม อ่า ผมจำได้ว่ามันอยู่ทางทิศนู้นนะ โอ้ เฮ้ย นี่ถ้าหากว่าเราทำภารกิจใช่ไหม เราสามารถใช้เครื่องร่อน ร่อนไปแบบ อ่า เขาเรียกไงนะ ตรงเสาได้นี่หว่าใช่ไหม แล้วก็กระโดดปุ๊บ ถ้าแบบแม่นๆเนี่ยนะ คือกระโดดไปตรงกลางเสาปุ๊บ แล้วก็ไปปิดสวิตช์ อ่า อาจจะผ่านได้แบบง่ายๆเลยนะ ผมว่านะ ไม่ต้องเผชิญกับพวกซอมบี้อะไรมากมาย เออ แหม เขาเรียกมาแบบหน่วยซิลแบบหน่วยคอมมานโดอะไรประมาณนั้นนะฮะ มาเหนือเมฆ <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เป็นจุดที่ดีมากนะ อ่า ตรงนี้คือบ้านของเรานะฮะ คือเครื่องร่อนเนี่ย ต้องค่อยๆลงนะฮะ ให้มันค่อยๆ landing นะฮะ อย่าเอาหน้าทิ่มลงนะครับผม ตายนะครับผม สังเกตเนี่ยนะ ผมจะบินอ้อมใช่ไหม แล้วก็จะวกกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็พยายามประคองให้มันใกล้ๆพื้นนะฮะ พอถึงใกล้ๆพื้นก็ กด E กระโดดจุ๊บ ปลอดภัย นี่ถ้าเราไม่กด E นะครับผม เราก็จะตกไปพร้อมกับเครื่องร่อน แล้วเราก็จะตาย อ่า อ่า นี่แหละครับผม ยังไงครับผม บ้านริมทะเลของเราก็น่าอยู่ที่สุดแล้วล่ะครับผม ผมคิดว่าผมจะมาอยู่บ้านหลังนี้แหละ อย่างถาวร อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะมาลองสร้างเรือกันดีกว่า เดี๋ยวต้องไปฟาร์มหนังจระเข้ใช่ไหม อ่า ใช้หนังจระเข้แค่สองเองนะ แต่ว่าเชือก เชือกใช้สอง เชือกผมมีอยู่แล้วนี่ โอ้ย ผมมีไฟเบอร์ตั้งเยอะ อ่า ตอนแรกไฟเบอร์นี่ โอ้โห หายากมากนะ ไม่รู้จะหาตรงไหนครับผม ที่ไหนได้ครับผม แค่ใช้มือเปล่านะครับผม ไปตีตามต้นหญ้าครับผม ก็ได้ไฟเบอร์มาแล้วนะ ไป เดี๋ยวเราไปไล่เข้กันดีกว่า ใช้ปืนแจ็คสไปโร่เนี่ยแหละฮะ อ่า อ่า ได้สับปะรดด้วยอันหนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว ไอ้เข้มาแล้ว คิดว่าแค่สองตัวก็น่าจะพอแล้วมั้ง ไอ้เข้นี่มัน อ่า เดี๋ยวก่อนนะ มันยิงกี่ทีวะเนี่ย ถึงสามทีไหมอุ้ยสองทีก็ตายแล้ว drop อะไร ดูสิ drop เขี้ยว บัดซบ ไอ้ห่า ที่เวลาเราต้องการหนังมันสึก drop เขี้ยว <laughs> ไหนไหน เดี๋ยวมองหาไอ้เข้กัน หุ้ย ข้างหน้ามีตั้งสองตัวเนี่ย กำลังขึ้นบกเลยฮะ ยิงแม่งเลย ไอ้เข้อะ วันนี้ข้ามา แบบไม่กลัวไอ้เข้ ตายซะ นี่ดอกหนังดอกหนัง เยี่ยมเลย ได้หนังมาหนึ่งอันแล้วนะฮะ อันนี้ดอกอะไร อันนี้เป็นกระดูกนะฮะ มีไหมมีไหม อันนี้กำลังว่ายน้ำเล่นอยู่เลยครับผม โอ้โห ผมชอบเสียงเวลายิงปืนลงน้ำมากเลย ไม่จะกระยิง จรวดนำวิถี บุ้มเลยนะ <laughs> เห็นไหม เสียงไม่โคตรดังอ่ะ บุ้มเลยอ่ะ โอ้โห อ่า โอเค เสร็จ ดับหนังปะดับกระดูกอีกแล้ว เฮ้ย กูจะเอาหนังไม่เอากระดูก กระดูกนี่เราสามารถเอาไปทำชุดเกราะได้นะฮะ อ่า แต่ว่าผม ผมว่ามันไม่เท่อะมันเหมือนชุดคนป่า ผมชอบใส่ชุดทหารญี่ปุ่นอะ มันเหมือนโกโบริดีฮะ อ่า แต่ไอไอชุด ไอชุดที่ว่าผมว่าเหมือนคนป่าไอชุดเกราะเนี่ยมัน มันก็ทำให้เราแบบ อ่า อะไรไงอะ หนังเหนียวขึ้นอะ เออ ไหนดูสิ มีไอเคอีกไหม เฮ้ย ขาดหนังไอเคครับผม ขาดแค่อันเดียวเองอ่ะ มันหายไปไหนกันหมดวะ ปกติแม่งเยอะแยะนี่หว่า อ่า <laughs> นี่กูขึ้นมาทำอะไรบนภูเขาเนี่ย ไอเคมันจะอยู่บนภูเขาได้ไงวะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเดินเลียบฝั่งไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เผื่อจะเจอไอเค อ่า ฉันต้องการหนังไอเค วันนี้เราคือไก่ทองฮะ ผู้พิชิตไอเคนะฮะ อ่า ปึ๊บ แล้วปืนนี้ผมชอบมากเลย อย่างที่ผมบอกนะ ก็คือกระสุนมันคราฟง่ายมาก ใช้ก้อนหินน่ะทำ อ่า ก้อนหินเอามา เอามาคราฟเป็นลูกกลมๆนะ เฮ้ย นั่นไง มีซอมบี้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ไอ้ซอมบี้ทหารญี่ปุ่น โอ้ย ไอ้ตัวนี้โคตรน่ากลัวเลย คือมัน มันวิ่งค่อนข้างที่จะสเปะสปะ โอ้ โดนแล้วทีนึง เดี๋ยวก่อน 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 คือมันวิ่งสเปะสปะ แล้วมันยิงยากไง ดูดิ โอ้ย เรียบร้อยครับผม เฮ้ย ได้ชุดทหารญี่ปุ่นมาว่ะ รู้สึกว่าจะได้เสื้อกับกางเกง อ่า ไอ้เค อันนี้ไง ไอ้เค เจอแล้ว ตายซะ ดอกอะไร ดอกเขี้ยวอีกแล้ว อะไรของมึงวะเนี่ย คือเกมนี้นะครับผม พวกอาวุธปืนต่างๆเนี่ย เราไม่สามารถที่จะคราฟเองได้นะฮะ เราสามารถที่จะคราฟพวกอาวุธพื้นฐานได้อย่างเดียวนะ พวกอา หอก พวกธนูอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งผม ผมคิดว่ามันก็สมจริงอะนะ ใช่ไหม เราไปอยู่กลางป่ากลางดงไปหาจะมีเครื่องมืออะไรไปทำอาวุธปืนวะ ใช่ไหม แหม ทำอาวุธปืนอันนี้มันต้องใช้เครื่องอะไรนะ เครื่องกลึง เครื่องอะไร โอ้โห แบบเยอะแยะอะฮะ แต่ว่าเราสามารถที่จะเก็บอาวุธปืนต่างๆเนี่ยได้จากพวกอ่าซอมบี้นะ เราพยายามฆ่าซอมบี้บ่อยๆ แล้วก็ จากการหาสมบัตินั่นแหละ อย่างที่ผมหานั่นแหละครับผม แล้วก็ทำภารกิจ ยิ่งเราทำภารกิจอ่าเขาเรียกอะไรนะ ไปเยอะๆอ่ะ ไปไกลมากขึ้นอ่ะ อาวุธมันก็จะ drop ของดีๆมากขึ้นนะครับผม อ่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ยรู้สึกว่าผมจะติดเชื้อว่ะ ไม่ได้ติดยามาด้วยนะครับผม ไอยาเม็ดสีม่วงๆอ่ะ มันสามารถที่จะแก้พวกอ่าการติดเชื้อได้นะ อ่า อ่ะโอเค เรียบร้อย มา เดี๋ยวเราไปออกตามล่าไอ้เข้กันต่อครับผม เอ้ยทำไมวะไอ้ปกติมัน มัน drop เยอะมากเลยนะไอ้หนังจระเข้เนี่ยนะครับผม เอ้าไอ้นี่ซอมบี้ติดบั๊กครับผม <laughs> ปล่อยมัน เราต้องการไอ้เข้อย่างเดียวครับผม เราไม่ต้องการซอมบี้นะ อ้าว ไหนวะไอ้เข้ไปไหนหมดเนี่ย ปกติแม่งเดินกันให้ขวักไขว่เลยนะ ตามริมแม่น้ำเนี่ยไอ้ตามริมทะเลเนี่ย นั่น เจอซอมบี้แล้วครับผม โอ้โห ข้างหน้าแม่งเพียบเลยว่ะ เฮ้ย ตรงนี้มีสับปะรด กินก่อน กินก่อน โอ้ รู้สึกว่าเราจะติดเชื้อด้วยว่ะตอนนี้ เอ้ย โดนซอมบี้ตบบ่อยครับผมติดเชื้อเลย ต้องกลับบ้านไปกินยานะฮะ อย่างเงี้ย เฮ้ย บนเขาเห็นไหมเห็นไหม เห็นผีซามูไรไหมฮะ นี่ไงเค เจอแล้ว ตายซะ จงดับหนังมาให้ข้า ไอ้เค อ่า ได้แล้วหนัง เดี๋ยวก่อน ผีซามูไร เฮ้ย เฮ้ย มันวิ่งลงน้ำ คือมันเป็นอะไรที่โคตรสเปะสปะ ผมชอบ character มันมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ย มา เดี๋ยวเรารีบ craft เรือดีกว่า เดี๋ยวผม craft เรือเสร็จแล้วก็ จะขี่เรือกลับบ้านเลยนะครับผม รีบไปกินยาที่บ้าน ไม่งั้นเราตายแน่ฮะ เดี๋ยวก่อน โอเค เร็ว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  เดี๋ยวไอ้ผีซามูไรมา อ่ะ ปุ๊บ อ่า ไปแล้ว โอ้โห ดูเด็ อย่างอื่นไม่ทำดีหมดนะครับผม แต่ทำไม เวลาเราขึ้นเรือนี่มันช่าง ดูโคตรกระโหลงโป้ง <laughs> โอ้ย อะไรวะเนี่ย